สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมสแปดสิบ โดยในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Doctor X หมอซ่าพันธุ์ X ซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ของประเทศญี่ปุ่นที่กำลังมาแรงโดยคว้าเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ โดยซีรีส์นี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง และเป็นซีรีส์ที่ฉายมายาวนานถึง หก ซีซั่น โดยในซีรีส์ Doctor X นี้ เป็นการหยิบเอาวงการแพทย์มานำเสนอได้อย่างน่าสนใจมาก ทั้งการฉีดรักษาที่ตื่นเต้นสมจริง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมือง จึงทำให้ซีรีส์ Doctor X นี้เป็นที่นิยมสูงสุดในประเทศญี่ปุ่น โดยในข่าวล่าสุดที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซีรีส์ Doctor X มีการประกาศออกมาว่าจะมีซีซั่นเจ็ดที่กำลังจะออกทางช่องทางทีวีเอซาชิ โดยที่เรียวโกโยโนคุระยังคงมารับบทเป็นศัลยแพทย์ไดมอนด์มิจิโกะเช่นเคย และในซีรีส์ใหม่นี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่กระจายของไวรัสและเนื้อหาที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน และข่าวยังออกมาอีกว่าในซีซั่นเจ็ดนี้จะออนแอร์ในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นี่เอง โดยต่อจากนี้ผมจะ spoil เล็กๆน้อยๆของเรื่องซีรีส์ Doctor X นี้ โดยซีรีส์ Doctor X นี้มันจะเป็นเรื่องราวของไดมอนด์มิจิโกะศัลยแพทย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมอผ่าตัด โดยเธอจะเป็นหมอผ่าตัดแบบ freelance และเธอยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพ แต่งตัวว่าบวิว และเมื่อถึงห้าโมงเย็น เธอก็จะออกจากที่ทำงานทันที โดยนั่นเป็นข้อตกลงที่เธอได้ทำกับโรงพยาบาลที่เธอไปทำงานอยู่ และถ้าในโรงพยาบาลต้องการให้เธอทำงานล่วงเวลา ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงลิบลิ่ว แต่ในทุกๆครั้งทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถปฏิเสธค่าใช้จ่ายนั้นได้ เพราะว่าฝีมือการผ่าตัดขั้นเทพที่สุดของหมอไดมอนด์มิจิโกะนี้ ทำให้การรักษาที่หมอคนอื่นๆไม่สามารถทำได้ แต่เธอกลับทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ และเธอก็สามารถรักษาได้สำเร็จทุกครั้งด้วย แต่ถึงเธอจะเก่งแค่ไหน แพทย์ทุกคนในโรงพยาบาลกลับมองเธอว่าเป็นแกะดำ เพราะเธอนั้นขัดต่อวัฒนธรรมขององค์กร ก็คือไม่ทำตามใครเลย ก็คือจะทำตามใจตัวเองตลอด โดยในซีรีส์ของ Doctor X นี้ ไดมอนด์มิจิโกะจะเป็นคนยืนหยัดในการช่วยเหลือคนไข้ ไม่ว่าคนไข้นั้นจะเป็นคนดีหรือว่าคนชั่ว โดยในซีรีส์ของ Doctor X นี้จะมีมาทั้งหมด หก ซีซั่นแล้วจนถึงตอนนี้ โดยในซีซั่นที่ หนึ่งถึงห้า จะมีพากย์ไทยออกมาแล้ว แต่ซีซั่นที่ หก ยังเป็นซับไทยอยู่ และในซีซั่นเจ็ดที่กำลังจะออนแอร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้ และนี่ก็จะเป็นเรื่องเล่าคร่าวๆของซีรีส์เรื่อง Doctor X
ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ